ก็มีแฟนซี
แฟนซีตัวนี้เนาะ
ครับแฟนซีเกรดหมีหมีเลยครับ
เกรดหมี
นี่ครับแดงฟูเกรดหมี สวย
โอ้โห
นี่ครับ
พี่ตัว
นี่
ฟูมากเลยเนี่ยน่ารัก
ฟูเลยครับ สวยเลยครับ
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้ครับตัวนี้ที่ 17,000
17,000โอ้อย่างนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่ง
อันนี้2 เดือน
แดงสมิงใช่ไหม 3,500 สวยนะตัวนี้ นี่ เอาตัวใหญ่มาก
กลายเป็นเต่า
วิอันนี้อะไร
เนื้อเรือผ่าพี่เป็นบัค
เออ
พี่ครับ
อ๋อ
กระดองผิดรูปพี่ตัวนั้น
อ๋อเท่ดีกันเนาะ
กลมดีพี่ลูกชนิด จับมาดูได้พี่
อ๋อเป็นแบบผิดรูปเหรอ
ใช่ครับกระดองผิดรูปครับพี่
กลายเป็นของแปลกไปเลย สวยดี อายุเท่าไหร่แล้วครับอย่างนี้
ตัวนี้4 ปีครับ
4 ปีเนาะโอ้ใหญ่โต สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงนะพามาเดินดูสัตว์เลี้ยงโซนข้าง JJ Mall นะครับผมนี้จะเริ่มฝั่งประตู3ไปประตู4เนาะ โซนด้านนอก กระต่ายกระต่าย กระต่ายแล้วเฮดนี่ตัวละ180นี่มีราคาบอกเลยร้านนี้กระต่าย ตัวละ550กำมะหยี่เนาะตัว250 บาท กระต่ายไทยตัวละ110แคะตัวนี้200ข้างบนน่ารักเลยโอ้ สวยงาม อันนี้เต่าอะไรครับพี่
red ไอ cherry head ครับ
Cherry head ราคาเท่าไหร่ครับ
ไอตัวนี้ไม่ได้ขายครับเพิ่งซื้อมา ซื้อมาทำแม่พันธุ์ครับ
อ๋อครับผม อันนี้หลักหมื่นไหม
อะไรครับ
หลักหมื่นไหมราคา
30,000
30,000เนาะ
พามาแกอยากรู้ว่าเราเดินอยู่นี่เป็นไง
อุ้ยตัวใหญ่ ใหญ่มากเลย อายุเท่าไหร่แล้วครับอย่างนี้
ตัวนี้4 ปีครับพี่
4 ปีเนาะโอ้ใหญ่โต
หนูมีเสาสองเสาค่ะเอาเสาเล็ก
หลักหมื่นแล้วมั้งพี่4 ปี
ครับผม
เนาะ แล้วก็มี อันนี้อะไรเหรอเลี้ยวผ่านไหม
เลี้ยวผ่านครับพี่
วิอันนี้อะไร
ตัวนั้นเลี้ยวผ่านพี่เป็นบัคฮอกกี้ครับ
<laughs> เออ อ๋อ
แต่กระดองผิดรูปพี่ตัวนั้น
อ๋อเท่ดีกันเนาะ
กลมดีพี่ลูกเทนนิส
<laughs>
จับมาดูได้พี่
อ๋อเป็นแบบผิดรูปเหรอ
ใช่ครับกระดองผิดรูปครับพี่
อืม กลายเป็นของแปลกไปเลยเออ
แปลกไปเลย
สวยดี อันนี้อะไรใช่เรียก red foot อะไรปะ
อันนี้ red foot ครับ พี่
red foot
อันนี้จะเป็นลูกผสมพี่
อ๋อครับ
มันเป็น cherry head กับ red foot ครับ
อ๋อ cherry head ก็แบบตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
cherry head ผสม red foot เหรอ ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม
Dormouse 300ทุกตัวตัวนี้ <laughs> ติดพายด้วยมีสีขาว กระรอก
ก็ซื้อของมาเยอะเลยอ่ะปลาก็เต็มมือ
ชูก้า ยังมีของนะ sugar เป็น normal ก็มี อันนี้เป็น leucistic leucistic
ดูกิ้งก่า นี่
แล้วก็มีเต่า
Red Dragon
มีเบียด กระรอกนะครับผม สวัสดีครับ
ได้นะ
กระรอกตอนนี้เป็นไงครับราคาเท่าไหร่
ก็
ก็มีหลายราคาค่ะ
ถ้าเป็น
เหมือนเดิมไหมราคา
ชาวภูเขาก็อยู่ประมาณ1,500ครับ
อ๋อครับผม
เริ่มจะหมดแล้ว
อันนี้เทาเขาเนาะ
ชาวภูเขาครับตัวละ1,500
อ๋อตอนนี้ของใกล้หมดแล้ว
ใช่ครับ
นี่สวยนะนุ่ม
นี่ก็คือสองประมาณเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หน้าก็อาจจะแพง
จับได้
อ๋อครับผม
มีหลายราคาลูกไม่แพงค่ะ
ตามฤดูครับ ถ้าอย่างถูกๆก็จะมีเป็นเนี่ยครับ
เดือนหน้าขึ้นไปราคากระรอกจะขึ้นเนาะ
จาก
ใช่
อันนี้ลูกป้อนเนี่ยครับอันนี้ตัวละ500 ลืมตา
500ตอนนี้
ลืมตาใกล้ลืมตาบางตัวก็ลืมตาแล้วนะครับตัวละ 500
อืม อันนี้แดงเหรอ
แดงท้องขาว
แดงขาว
ขยับขึ้นมาก็จะเป็นพวกแดงท้องขาวเหมือนกันแต่เป็นไซส์1 เดือน
ไป1 เดือน
850
850 บาท
เชื่องครับกินเองได้เลย แต่ก็จะมีเป็นพวกแดงสมิง
แดงแดงสมิง
มีเชื่องมี3ตัว
อ๋อชื่อแดงสมิงเลยเหรอ
หลังแดงสมิงหลังทองครับ
หลังทองด้วย
นี่ครับ
ให้ดูให้ดู
เชื่องไหมอย่างนี้เชื่องไหม
เชื่องครับผม
ปล่อยได้ค่ะ
ปล่อยได้ครับอันนี้มันเป็นกระรอกเลี้ยง
อ๋อกระรอกเลี้ยง
นะครับ
เนี่ย
อุ้มได้เลยครับ
โอ
อย่างนี้ตัว3,000
้
3,500ครับ
3,500
ปล่อยได้
เออสีสวยเนาะอันนี้
ตอนนี้ตัวจะใหญ่แล้วก็จะหายาก
เออ สองสีด้วย
แล้วตัวจะใหญ่อุ้มได้เลยครับไม่กัด
นี่หาง โอ้
ลองจับเลยลองจับดูไม่กล้าหรอก
โอ้นิ่มตัวนิ่ม
อันนี้เราจะเลี้ยงก่อนมาขายเขาจะเชื่อง
อืม อย่างนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่ง
อันนี้2 เดือน
แดงสมิงใช่ไหม
หลังทอง
3,500สวยนะตัวนี้ นี่ ไปลง
สีเทาก็มี
โอเค
ถ้าเป็นพวกเทาก็อยู่ประมาณ1,500 1,300
อันนี้เชื่องนะ
1,500อันนี้1,500เนาะ
ครับผมจะเป็นไซส์ถ้าเป็นเทาภูเขา1 เดือน1,500ครับถ้าเดือนครึ่งกับ2 เดือน1,300
อันนี้1,300
ครับ อันนี้เกือบ2 เดือนเดือนครึ่ง
ตรง อ๋อครับผม โอเคขอบคุณมากครับ โอ้โหปลาสวยที่นี่ หัววุ้น หัววุ้นวุ้นเลยสวย อ๋อตอนนี้รถเริ่มออกตรงนี้ละเย็นมาก ตรงนี้เป็น หนอนแว็กเหรอ ของเยอะร้านนี้ มีอ c เซสซอรี่และก็สัตว์เลี้ยง นี่ร้านพี่บัตรชูก้า
เรามาดูตัวนี้
ยังอยู่ที่ราคา400เหมือนเดิม เอาตัวใหญ่มาก
กล้ากินเต่า
<laughs> ตัวเท่าไหร่ครับเต่า
8,500
8,500ไซส์ใหญ่ด้วย ชูก้าราคาเดิมไหมครับ
ราคาเดิมอันนี้ปล่อยได้เล่นได้
ปล่อยได้เล่นได้เหมือนเดิม
tester อันนี้ส่งฟรี
อันนี้ไม่ใช่ normal ใช่ไหม
นอร์มอน
normal
อันนี้ไม่มีใครซื้อปั้นจนเชื่อง
อืม
นิสัยดีสี
นิ่งเลยตัวนี้
ขาวปั้นได้อันนี้ขาวตาแดงหายาก
ขาวตัวแดง
ขาวแต่ตาเขาเป็นสีแดงเขาเรียกลูบี้ลู
รูบี้รัวตัวนี้
ใช่ถ้าขาวตาดำ800หรือตัวเมีย ก็คิมิโน่
รูบี้รูอ๋อเป็นตาทับทิมนะ
ใช่อันนี้นี่อันนี้คือคิมิโน่ตาแดงที่มีทั่วไป
ครีมตาแดงตัวนี้
อันนี้คือขาวตาแดงนี่ครีมตาแดง ครีมตาแดงจะหายาก
ขาวนี่ ขาวตาแดงนี่มาจาก มาพัฒนามาจากพันธุ์อะไรครับ
มาจากคิมิโน่ผสม
คิมิโน
leucistic
อ๋อ
แต่โอกาสที่จะได้น้อยมาก เพราะสีโตจะไม่เหมือนกันนะอันนี้จะออกโตเป็นสีขาว
เป็นรูบี้รูโอเคครับผม
อันนี้กินนมข้นตามเมล็ดได้เชื่องเหมือนกัน
รูบี้รูอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ ราคาค่าตัว
ถ้าตัวเมียประมาณ1,500
1,500
ถ้าสมัยก่อน 15,000
อืม
อันนี้คีบิโน่ก็ตัวผู้ 1,200 ตัวเมีย
ครับ ครับผม
1,500
อ๋อครับผม โอเคครับผม
ขาวก็ประมาณ 800ก็ 400เหมือนเดิม
ครับขอบคุณมากครับผม <laughs> ราคาเดิม400ตัวอะไรอะพี่อันเนี้ยคล้ายๆจิ้งเหลนเลย
กาน้ำครับผม
กิ้งก่าน้ำ
ของเมืองนอก กิ้งก่าจระเข้
อ๋อกิ้งก่าจระเข้เนาะ
เป็นจระเข้ตัวเป็นกิ้งก่า
เท่าไหร่ครับตัวนี้ราคาไงครับ
2,500
2,500
เต่าญี่ปุ่นทัวร์สมัยก่อนตัวละ15,000ตอนนี้เซลล์เหลือ600
หกร้อย600ครับผม ราคาลงเยอะเลยสัตว์เลี้ยงตอนนี้
สมัยก่อนตัวละ15,000ตัวเท่านี้15,000
ลงแต่ราคาสัตว์เลี้ยงนะอาหารนี่ขึ้น
ได้เลยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ วันนี้มีปอมสวยๆเลย วันนี้นี่เกรดสวยครับ วันนี้สี tricolor ครับ
Tricolor
ใช่ สีหายากอยู่มียอดนิยม
ครับ
สีแปลก tricolor หน้าหมี
Tricolor คือสามสีเนาะ
ใช่ครับสามสีก็คือเป็นตัวเป็นขาวดำแฟนซี
ครับ
น่าจะมีแก้มเหมือน black tan นะครับ
อืม
ใช่ เป็นสีหายาก สี tricolor ก็มีแฟนซี
แฟนซีตัวนี้เนาะ
นี่ครับแฟนซีเกรดหมีหมีเลยครับ
เก๋นี่
นี่ครับแดงดูเกรดหมี สวย
โอ้โห
ครับผมนี่ครับ
พี่ตัว
ตัวนี
<laughs> ฟูมากเลยเนี่ยน่ารัก
่ ฟูเลยครับ สวยเลยครับ
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ทุกตัวตัวนี้ครับตัวนี้ที่17,000
17,000โอ้
ยัง900ในเพจอ่ะผมเห็นผมน้องอยู่คนหนึ่งมาเลยมาซื้อผมก็ซื้อมา900ผมไม่เป็นไรทำกันเองได้เราต้นทุนเรานั่น ครับผมเป็นไง
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
เหมือนเดิมไหมครับราคา
โอ้จนจัดโปรเลยจัดโปรถูกๆลงไปเลย เนี่ย
ถ้าตู้อย่างนี้เท่าไหร่
ฮะ ตู้นั้น250
150
ดูหน้านะ
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนี้ปกติเมื่อก่อนนะ2,000นะ
อ๋อครับ
ผมขายอยู่1,500หรือถ้าซื้อเป็นคู่เนี่ยตัวละ1,000ไปเลย
เหลือพัน เหลือ1,500นะตอนนี้
ถ้าเป็นคู่ก็ตัวละ1,000อ่ะ
อืมเป็นคู่ตัวละพัน
คู่เมียก็2ตัว2,000เลย
นี่ก็เรียกสีอะไรครับเนี่ย
อันนี้สีส้มตัวเมียตัวเมีย
สีส้ม ครับ อืม
อันนี้ตัวเมีย
ฮะ มีอันนี้สีดำเหรอ
อันนี้สีดำอันนี้ตัวผู้
เอาผู้
นี่ตัวผู้
อุ้ย
สีดำตัวผู้
เขี้ยวเขียวเขียว
เขี้ยวเมทัลลิกสีเขียว
เมทัลลิกสีเขียว
แต่ตอนนี้ผมทำได้เนี่ยตัวเมียสีดำ
ครับ
ตัวเมียสีขาว ตัวเมียสีส้ม
โอ้
ปี๊ดเลย
เท่าไหร่พันไหม
อะไรนะ
อันนี้พันไหม
อันนี้ก็1,000 เดียวจาก 1,500เหลือ1,000
พันเดียว
เดียว
อืมครับ
ครับลดอะตอนนี้ลดไปถ้า save ซื้อไปโอ้โห save อะ
อืม
แต่ถ้าในเพจนี่ก็ยังเหมือนผมดูก็ยังน่าจะยังแรงอยู่
ราคาเซลล์ตอนนี้
นี่ราคาโปรโมชั่นเลย
โปรโมชั่นนะผม
โปรโมชั่นเลยช่วงนี้กระเป๋าผมมีอยู่
JM Little Monster
เกม Little Monster
ครับผมขอบคุณมากครับ
แชร์กันไปเลย
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย เฮ้ยทำไมสีนี้อ่ะ โอ้มันมีลายแปลกๆว้าว ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม6,500อันนี้เรียกอะไรนะ ชื่อซาวน่าไมเตอร์อ๋อครับผม ลืมอีกแล้วไม่ได้มานาน แล้วก็มีพวกนี่ เสือดาวหางอ้วน
ไปเจอกันมื้อหน้าเดี๋ยวมา
มีลูกเปียด
ชื่อ
กระรอก ลูกน้อยลูกน้อย
เอาลดให้
งูแลพี่
ครับงูแซนบัวครับงูทะเลทรายครับผม
งูทะเลทราย แซนบัวเหรอชื่อแซนบัว โอ้มีสองตัวเลย ตัวละ
มุดทราย
1,200
1,200ครับโปรโมชั่น1,200ยกกล่องไปเลย 3 ตัวผู้2เมีย1
ตัวสุดเท่าไหร่ครับ
ประมาณ corn snake ประมาณ
corn snake เมตรไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
มันสั้นๆตุ้นๆน่ารักน่ารักครับ
สั้นๆอ๋อ ใกล้ตัวประมาณ corn snake อุ้ยกบอะไร
กบไทยบ้านเรา กบ bullfrog ไทยสีขาวครับลูซี่ลูซี่ตาชมพู
อ๋อ bullfrog ตาชมพูด้วยโอ
ใช่ครับ
้ เท่าไหร่ครับนี้
ตัวละ300ครับ
300เลี้ยงก็โตเหมือนกบไทยเลยเนาะ
โอ้โตเท่ากบนะในตลาดเลยพี่ แต่สีสวย เลี้ยงเป็นงูเป็นกบสวยงามเลยอันนี้ budget กบน้ำ budget
Budget ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ budget
budget 700ครับ
700 บาท
ก็ horn frog อันนี้โปรโมชั่น
อ๋อ horn frog
250แถมอาหารเม็ดได้ด้วย
อ๋อ250แถมอาหารเม็ด ช่วงจัดโปรอันนี้กบไทยป่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันอ๋อสีเหมือนกันเลย ขอบคุณมากนะครับ อ๋ออันนี้มี เหลือเท่านี้เนาะเต่า <laughs> ประมาณนี้ มีกระรอกไปดูกระรอกกัน กระรอกร้านกระรอกคลาสสิก โอ้ กรงนี้มีราคาไหนบ้างพี่
ตอนนี้ก็จะมีแดงท้องขาวตัวละ5,700
ครับ แดงท้องขาวอันนี้เนาะ700 บาท
ใช่ค่ะแล้วก็ขาวท้องขาวก็จะมี800กับ900
800 900ครับผม
ใช่แล้วก็จะแพงที่สุดในร้านจะเป็นกระรอกดงตัวละ2,000
อันนี้ก็ลอกดง ทุกไซส์เลยราคานี้เลย2,000
ใช่ค่ะตอนนี้ดงหายากมาก
อ๋อตอนนี้ใกล้จะขาดตลาดแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับผม
เผลอๆเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนเดียวที่มีกระรอกเยอะอยู่แต่ว่าตอนนี้
เดือนหน้าขึ้นแล้ว
ขาดเยอะเลยแหละน่าจะมีน้อยละ
ขาด ราคาขึ้นได้ไหม
ใช่ตัวละพันกว่าคือเราปีหน้านะ
ครับผม ครับผม ช่วงหน้าฝนแล้วก็ลอกขาด หรือหน้าหนาว
มันเป็นฤดูที่จะต้องเริ่มหาคู่แล้วก็ผสมพันธุ์เขาไม่
อ๋อเป็นฤดูของเขาครับผม
ใช่
ตัวนี้ก็ลอกดง2,000ขอบคุณมากนะครับ
ขวดนี้ประมาณ18
นี่แมว
บาทนะลูก18 บาทใช้ได้หลายครั้งบอกเลย
แมวร้านพี่หลัง
แต่ผมบอกก่อนแมวถ้าเป็นเชื้อราปั๊บถ้าหายปุ๊บภายใน 1 ปีมันจะมีภูมินะ
โอ้
ไม่มีการกลับมาเป็นซ้ำผมบอกเลยทุกตัวด้วย เอายาหมูม่วงแต้มนะ วิธีการแต้มคือแต้มไปวันเว้นวัน3
ปัญหา
ครั้ง
ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนี่
พอวันที่7ผลจะขึ้นเลย
present ดีมาก
ผลจะลายอ่อนขึ้นเลย แล้วถ้าเราอยากจะล้างสีม่วงอ่อนเอาล้างสีม่วงออกไป ใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลเช็ดสีม่วงออกไปเลย มันจะละลายสีออกไปเลย นะครับ ง่ายๆนะครับนะ ส่วนเวลาเราจะไปหาหมอหมอเขาก็จะพยายามแนะนำว่าไม่ดี เดี๋ยวจะไม่เห็นร่องรอยของ ร่องรอยของผิวหนังที่มีปัญหา เพราะอะไรเพราะว่าหมอก็อยากจะให้รักษาแบบกับเขาเนาะเข้าใจแหละ ทีนี้ก็เป็นวิธีนะเขาเรียกเป็นการรักษาแบบทางเลือกนะแต่ถ้ายาม่วงไม่มี หาซื้อง่ายๆเลยอย่างบางทีน้องๆผมก็อยู่ที่ห่างไกลเนาะ เข้าถึงสัตวแพทย์ได้ยากผมก็จะแนะนำว่าให้ไปร้านขายยาคนนะซีมาครีม ซีมาครีมแต้มได้เหมือนกันทาแผลรอยถลอกหรือแผลที่คิดว่าเป็นเชื้อรานะครับ ใช้ได้นะครับทาวันเว้นวันนะครับ3 ครั้งวันที่7ผลเริ่มมาแล้ว จะเห็นเลยครับผลลายอ่อนจะขึ้นเลย นะครับ ง่ายๆ เบาคือหมายถึงกระเป๋าเราจะได้ไม่ต้องไปเบาจากการรักษาที่มันเยอะเกินไปเนาะอันนี้คือง่ายๆนะ ยาม่วงกับ ซีมาครีมใช้ได้เหมือนกันปลอดภัยด้วย แล้วอันนี้พี่ตีอันนี้จะแพงอันนี้ก็จะอยู่ที่ตัวละ 8,500พี่ตีเมื่อกี้ก็ขายไปตัวแล้วอันนี้มีตัวขายไปตัวหนึ่งแล้ว มันแพงเพราะว่ามันเป็นแมวที่ตอนนี้เป็นแมวที่นิยมแล้วราคาที่นำเข้าจากอยู่และความต้องการสูงเขาก็จะขายกันที่ราคาตัวหนึ่ง20,000 30,000 40,000แล้วแต่นะครับ เรียกว่าปริมาณในเมืองไทยยังมีน้อยอยู่แต่ถ้าอย่างอะไรที่ผมมีอยู่แล้วนะเพราะได้เยอะแล้วผมก็จะราคาเบาให้หมดเลยไม่ยากนะครับ ก็ประหยัดไป save ไป นี่กวักมือเรียกหน่อยกวักมือเรียกหน่อยนะกำลังออกYouTube นะ มาตามมาใครอยากได้แมวตามมาหาพี่หลังได้นะครับเหมือนเดิมพี่หลังใจดีเหมือนเดิมแหละ นะครับ เน้นแบ่งปันนะไม่เน้นสร้างตึก
ไปแล้วตอนนี้
แบ่งปันแบ่งปันกันนะครับ บอกเลยช่วยทุกสายพันธุ์นะครับ ถ้ามีไม่หวงเราเน้นแบ่งปันนะครับ หางอันนี้ถ้าอีกประมาณ2 เดือนก็จะแน่นปึกเลยนะครับขนตามตัวก็จะแน่นอันนี้ขนลูกแมวนะขนลูกแมวก็จะค่อยๆผลัดออกนะครับ แล้วก็จะขึ้นขนจริงมาเรื่อยๆนะครับ ในลูกแมววันนี้ก็จะมีการผลัดขนลูกแมวออกบ้าง แล้วก็จะขึ้นเป็นขนจริงขึ้นมา ใช่ครับใช่ครับขนก็จะประมาณนู้นครับก็ประมาณนู้นเหมือนพี่เขาครับตัวรุ่นพี่เขาที่เราได้ดูขนเมื่อกี้เนี่ยตอนเล็กๆอายุเดียวกันก็ขนก็จะเป็นแบบเดียวกันเนี่ยดูขนจะเปลี่ยนมาแบบนี้นะ
แล้วสีมันนะฮะ
สีก็จะเข้มขึ้นใช่เนี่ยลายจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับใช่ครับ จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นไปตามวัยเขาด้วยนะครับเนี่ยลายหัวลายอะไรก็จะเข้มขึ้นนะเนี่ยฮะก็จะเข้มขึ้นตามวัยนะ ตามวัยครับ อันนี้ขาสั้นนี้ขายาว แต่อันนี้เปิดอยู่ 16,000พอฝนกำลังจะตกเอาไป 12,000ฝนทำให้ราคาผมหายไปอีก 4,000 ง่ายๆผมลดให้กันได้ผมลดเลยผมไม่ยากหรอกครับ
ฝนมาช่วยอีก 4,000
นี่เห็นไหมฝนมาช่วยให้อีก 4,000 นี่ โคตรน่ารักบอกเลยครับคุ้มค่า ใช่ขนเนี่ยแล้วขนจะเป็นแบบเดียวกันนะพี่ดูหางนะเนี่ยมันจะมาแบบเดียวกันหมดทั้งขนตัวขนหางมันจะมาทางนี้หมดนะครับมันจะพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆเนาะแมว อย่างตัวนี้ตอนนี้อายุเดียวกันขนก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อย่างที่ผมพามันเนี่ยให้ดูเปรียบเทียบเลย จะได้รู้ว่าเอ้ยโตมาเป็นขนแบบนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย สวย ตัวนี้ต้องรอให้สวยอีกสักเดือนหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็จะสวยมันยิ่งโตยิ่งสวยแหละนะผมบอกเลย ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งผ่านไปเดือน2เดือน3เดือนความสวยก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ความสวยมากขึ้นแน่นอน ยกก้นให้หน่อยนี่ตัวผู้ไข่ครบ2 เม็ดจับไปเจอเลยลูกลองคำดูก็ได้
กำลัง
เจอเลย เนี่ยทำไปก็จะเจอไข่หมดเลย2 เม็ด
ตัวผู้เหรอตัวนี้
ตัวผู้ครับผม เป็นแมวตัวผู้ที่หล่อมาก
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอปกติขายอยู่ 5,800 นะครับแต่วันนี้ผมจัดโปรนะจัดโปรเหลือ 3,800 ทุกตัวในมันกิ้นนะครับ มันกิ้นขายาวผมวันนี้จัดโปร 3,800 ทุกตัวนี่ออก YouTube ไปเลย
3,800 จัดโปร
3,800 ทุกตัวเป็นโปรดีๆหนีฝนตกว่าง่าย โปรดีๆหนีฝนตก ส่วนขาสั้นนะเพื่อนๆมาดูได้นะลูก 18,000 มาอาทิตย์ที่แล้วเปิด 18,000 เนาะอาทิตย์นี้เปิด 16,000 และถ้าฝนจะตกเหลือ 12,000 นะ
เหลือ 12,000
ตรงๆเลยผมไม่ยาก
หายไป6 หาย 6,000
ถูกนี่ฝนจะตกเนี่ยเหลือ 12,000 นะขาสั้นเตี้ยน่ารักเลย วัคซีนแล้วนะครับ
อันนี้อะไรมันกิ้นเหรอ
มันกิ้นครับพี่น้องกันอันนี้เป็นคอกพี่อันนี้คอกน้องพ่อเดียวกันแต่คนละแม่ เนี่ยให้ดูกันเลยเห็นเลยครับจะได้เปรียบเทียบกันได้
โอ้คึกเลยตัวนี้
ใช่ให้ดูเปรียบเทียบกันได้เนาะ เวลาลูกค้าไปเลี้ยงจะได้เข้าใจ
12,000
ได้ 12,000 พอ
อาทิตย์หน้ามายัง 12,000 ใช่ไหม
12,000 เหมือนเดิมนะไม่ยากเพราะรู้ว่าอาทิตย์หน้าอาจจะมีบรรยากาศครึ้มๆอย่างนี้อีกก็ยังให้กันได้อีกครับ
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่เป็นไรหรือใครดูคลิปแล้วมาทวงกับพี่หลังก็ได้นะบอกเฮ้ยพี่หลังอยากได้โปร บอกหน่อยดูคลิปมาอาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เรายินดีให้กัน
ครับ แคปมาเลยนะแคปหน้าคลิปมาเลย
นั่นแหละมาเลยมาเลยมาทวงโปรโมชั่นดีๆจากพี่หลังได้เลย
ครับผม
โปรโมชั่นของผมเป็นโปรแบบพี่น้องนะยืดหยุ่นกันได้คุยกันได้หมด
ครับ
คุยกันได้หมดไม่ต้องกลัวเพราะว่า
<laughs>
เราอยากให้น้องๆได้ของดีราคาเบาๆอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
มา
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ดอเมาพี่เพียบ
ดอเมาส์ โอ้วันนี้เยอะเลย
ใช่ครับไซส์โต
ออกเยอะเลยช่วงนี้ดอเมาส์
ใช่ครับมีส่งไปนอกไป200ตัวพี่
อ๋อมีออกนอกด้วย
สี normal กับสีขาว
ราคาเป็นไงเหมือนเดิมไหม
ราคาก็เหมือนเดิมครับอาจจะ drop ลงนิดนึงครับพี่ช่วงนี้
ครับ สีก็จะออกน้ำตาลขึ้นเนาะมันไม่ค่อยดำ
ใช่ครับอันนี้เป็นสีแบบน้ำตาลแดงๆหน่อยครับจากสีเทานะครับ
น้ำตาล ปกติก็จะเป็นเทาแบบนี้นะ
ใช่ครับจะเป็นเทาแบบนี้ครับผม
คือเขาเริ่มโตป่ะสีจะออกแบบนี้
อ่า
หรือว่ามันบิดมาเรื่อย
ไม่ครับพอตอนแรกๆตอนเด็กๆจะเทาใช่ไหมครับพอโตมานะ6-7
ๆครับ ครับ
เดือนก็
อ๋อสีมันก็จะ
อยู่ที่อุณหภูมิด้วยการกินด้วย
อ๋อครับผม ก็คือมาจากสีนี้แหละแต่ว่า
ใช่ครับ
โตมาก็จะจางออกมาหน่อยจะเป็นน้ำตาล
ใช่ ใช่ครับใช่
เริ่มต้นเท่าไหร่ครับราคา
เริ่มต้นถ้าเกิดไซส์เด็กนี่ 200ครับแต่ถ้าเกิดเป็นพ่อแม่พันธุ์คู่ละ500ครับ
ฮะ สอง ไซส์เด็ก200พ่อแม่พันธุ์คู่ละ500 ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
บอม บอมเปอร์ อืม โอ้ สวัสดีครับพี่โอ้ กรงว่างเลย <laughs> ใกล้หมดแล้ว
หมดแล้วเมื่อวานเยอะอยู่
เมื่อวานมีเยอะเลยเนาะ อันนี้เหลือสี
ไม่มีคิมิโน่
ครีมเหรอตัวนี้นี่อ๋อครีม
มีซิติกมีลอมอน
อืม
โลมิสติก
ครีมตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
คิมิโน่ตัวผู้1,000ตัวเมีย 1,300
1,000 อันนี้อะไรเอ่ย
นี่มีทูแพทกับโมแพท
ทูแพทกับโมอันไหนทูเนี่ยอันนี้ทูเหรอ
นี่ทูแพทกับนี่โมแพทโมแพท1,700ทูแพท1,300ตัวเมีย
อันนี้โม 1,700 อ๋อครับผม
ตัวเมียทั้งหมดเลย
ตัวเมีย3ตัวเลย แล้วก็
โมซิติก700
รูเนาะข้างล่างรูหมดเลย
ใช่รู้700ถ้าตัวเมียตัวละ900
ครับผม ประมาณนี้เนาะ ร้านพี่แอนชูก้าครับผม อันนี้
อันนี้เมียแคทครับผมราคา
เมียแคท
9,500 กับ 12,000
9,500 กับ 12,000
ตัวผู้ตัวเมีย
วันนี้ ยังอยู่ไหมพี่ด็อกหรือไปแล้ว
นี่ล็อกหมดครับผม
ไปหมดขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ โอเคครับผมโซนข้าง จตุจักรนี่เจเจมอประตู4นะเป็นโซนแบบ ที่มีทุกวันเสาร์อาทิตย์ ก็ประมาณนี้เนาะบางร้าน ไม่มีของนะวันนี้มาเย็นก็เลยไม่ได้ถ่ายก็ถ่ายให้เป็นบางร้านได้รับชม แล้วก็บรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็จะเน้นเป็นตู้อะคริลิกกันนะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง สวยงาม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ